วงการ packaging ต้องรู้ ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานคืออะไร แล้วทำไมต้องทดสอบกับ packaging ของเราด้วย สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ ถ้าถามว่าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานคืออะไร แล้วปุ๊กบอกไปเลยเนี่ย หลายๆ คนก็อาจจะยังมองภาพกันไม่ชัด แต่ถ้าปุ๊กลองให้ทุกคนเนี่ยจินตนาการเล่นๆว่า packaging ที่กำลังบรรจุสินค้าของเรากำลังเคลื่อนตัวบนสายพานในลายผลิต แล้วค่า COF ของเรานั้นต่ำไปหรือว่าสูงไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แน่นอนค่ะว่าก็อาจจะเกิดความเสียหายของสายพาน ไม่ว่าจะเป็นการย่นหรือการหย่อน หรือว่าตัว packaging ของเราเองเนี่ยอาจจะเกิดการลื่นไถลออกจากสายพานได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องทดสอบค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสามารถทดสอบได้ทั้งกระดาษ บอร์ด พลาสติกฟิล์ม หรือวัสดุที่เป็น packaging เป็นการทดสอบเพื่อใช้ในการประเมิน การใส่สารเคมี การใส่สารเติมแต่งเพื่อช่วยในการลดหรือเพิ่มระดับความเสียดทานของวัสดุในขณะที่สัมผัสกัน ทั้งแบบที่สัมผัสกันเองในระหว่างชิ้นงาน หรือว่าระหว่างการขนส่ง หรือแม้กระทั่งตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตสินค้าเลยค่ะ โดยแรงเสียดทานนี้สามารถแยกออกเป็น 2 อย่างคือ แรงเสียดทานสถิต static แรงที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุหยุดนิ่ง จนถึงขณะที่วัตถุเริ่มเคลื่อนตัว โดยจะดูที่ค่าสูงสุดที่จะเกิดค่าแรงเสียดทาน และแรงเสียดทานจลน์ kinetic แรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ ในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างว่า Dynamic Friction นั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละการทดสอบนั้นก็จะอ้างอิงตามมาตรฐานที่แตกต่างกันไป เช่น ASTM D1894 ISO 8295 TAPPI T815 และ T549 โดยเครื่อง BRAVO Coefficient of Friction Tester ของเรานั้นจะกำหนดน้ำหนักของ Sled Weight ตามมาตรฐานเลยคืออยู่ที่ 200 กรัม และเลือก Speed ได้ตั้งแต่ 25 มิลลิเมตรต่อนาที ไปจนถึง 800 มิลลิเมตรต่อนาที หรือเลือกระยะการทดสอบได้มากถึง 185 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ใช้ Load Capacity ขนาด 6 นิวตัน ควบคุมการทำงานได้ทั้งผ่านคอมพิวเตอร์ร่วมกับซอฟต์แวร์ และเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับแอปพลิเคชันในมือถือก็ได้เช่นกันค่ะ ของเราก็จะมีทั้งแบบ Stand Alone ที่เป็นเครื่องทดสอบค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานโดยเฉพาะ หรือจะแบบที่ใช้กับเครื่อง Universal Testing Machine เพื่อการทดสอบที่หลากหลายยิ่งขึ้น ตรงนี้สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมในการทดสอบได้เลยค่ะ มาถึงในเรื่องความสำคัญของการทดสอบกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการผลิต เพราะในขั้นตอนเกือบท้ายๆเลยเนี่ย สินค้าของเราจะถูกบรรจุอยู่ในบรรจุภัณฑ์รูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกฟิล์ม กล่องกระดาษ ซึ่งถ้าบรรจุภัณฑ์เหล่านี้มีค่า COF ที่ต่ำหรือว่าสูงเกินไปก็จะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้ และอีกอย่างเลยก็คือในเรื่องของการขนส่งนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าคนส่งของเนี่ยจะเรียงของของเราหรือว่าบรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยซ้อนกันเป็นชั้นๆ แล้วถ้าสมมติว่าคนขับซิ่งๆหน่อยเนี่ย แล้วกล่องบรรจุภัณฑ์เหล่านั้นมีค่า COF ที่ไม่พอดีมากไปหรือว่าต่ำไป กล่องของเราก็จะเกิดการลื่นไถลลงมา และสินค้าภายในกล่องก็จะเสียหายค่ะ ทีนี้ก็น่าจะพอนึกภาพกันออกแล้วใช่ไหมคะว่าความสำคัญของการผลิตไม่ได้อยู่แค่ตัวสินค้าอย่างเดียว แต่บรรจุภัณฑ์เองก็ต้องการการทดสอบเช่นกัน แล้วถ้าชอบการทดสอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สนใจสินค้าโทรหาเราได้ที่ 02-328-6878 แล้วอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ